วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชิญชมการจุดบั้งไฟที่บ้านนาผาย ตำบลโนนลัง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี รายการบั้งไฟ แอดเทวดา ลูกชายล่า สอราชวงศ์ วังสันติสุข เพชรเจริญโชค บวกสิงห์บ่อนป่า ดงบังยุคใหม่ ปัญจลัดแปดแปด ทองภักดี สิงห์ขนองนา เสือเท่า ทำยุ่น ลูกชายภูน้อย สอพรพิมล หนุ่มเมืองศรี หนุ่มกทม นายกสั่งลุย สตาร์บอย สอใกล้ลุ่ง โกยคำสี่ไห นครขังใหญ่ สอแท็กเตอร์ ชัยเมคา นครฟ้าหวน เท่าสำน้อย เจแดหนึ่งบวกสอไพศาล เจแดสองบวกโรเบิร์ตสายควัน ตุลาการโดยเจแดเมืองมหา